มาดูฟักทองของพี่ทุกคน <laughs> ฟักทองของพี่ มีแต่ดอกไม่มีลูก ยอดงามงามนะ ยอดงาม สงสัยจะได้กินแต่ยอดแล้วมั้งลูกไม่ได้กิน นี่ เห็นไหมยอดงามมาก ร้อนมากทุกคนตอนนี้แดดจัดมาก บ่ายโมงดูสิฟักทองพี่มีแต่ มีแต่ดอกนะจ๊ะ เหี่ยวหมดแล้ว ไม่ได้ขึ้นมาหูยนานเลย เป็นอาทิตย์เลย นู่นยอดไปถึงนู่นเลย เนี่ยมีแต่ดอกเลยทุกคนมีแต่ดอกตัวผู้นะ ไม่มีติดลูกเลยนะจ๊ะ สงสัยจะได้กินอมดอกฟักทอง <laughs> ดูแต่ยอดงามงามนะ ยอดงามมากเลยดูเนี่ย ดู เนี่ยมีแต่ดอกมีแต่ดอกเนี่ยตูมเต็มเลยสงสัยจะต้องเก็บแล้วเนี่ย เพราะว่า ไม่งั้นดอกตัวเมียไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวจะให้ดูอะไรเซอร์ไพรส์มากเลยทุกคน ให้ดูบวบฝรั่งนะจ๊ะเซอร์ไพรส์สุดๆเลยทุกคน ที่พี่เคยบ่นนะที่ว่ามันไม่ติดลูกนะมันเน่ามันเน่าเห็นไหมเน่าเต็มเลย เห็นไหม พอเราไม่สนใจนะทุกคนพี่แดงเลิกสนใจมันนะ อ้าวดู แทบจะไม่มารดน้ำเลยปล่อยมันเหี่ยวเนี่ยลูกเต็มเลยเห็นไหมเนี่ยลูกกำลังงามเลยเนี่ยลูกใหญ่ๆด้วย นี่ดู ดู นี่เราไม่สนใจมันนะมันติดเฉยอ่ะนี่เห็นไหม <laughs> อุ้ยแก่แล้วมั้งเนี่ยต้องเก็บแล้วเนี่ยต้องเก็บแล้ว พี่ปลูกให้ญาติเนาะเขาก็มาเก็บกินนะแต่ว่าเขาก็เก็บไปทีละลูกเนาะ ลูกใหญ่อะเดี๋ยวดูต้นหนึ่ง ดูความเหี่ยว เหี่ยวมากนะแดดจ้าเลยแดดร้อน ดูต้นนี้ ดู ดูลูกเขา ลูกมันเริ่มเทิ่มเลยเห็นไหม อู้เนี่ย พี่ต้องเก็บแล้วแหละ เพราะว่า อืม เพราะว่าเดี๋ยวเขาแก่เกือบแก่แล้วเนี่ย เก็บแล้วก็ ถ้าไม่กินก็แบ่งชาวบ้านเขาเนาะ แบ่งเออคนเพื่อนบ้านนะ ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ นี่จากการที่เราไม่สนใจมันนะทุกคนตอนที่พี่แดงใส่ใจนะมันไม่ติดเลยไม่ติดจริงๆมัน แบบ ติดเน่าติดเน่าอ่ะพอเราไม่สนใจดูที่ ลูกมันเริ่มเลย เขาบอกว่าร้อนมากเลยนี่เห็นไหม อีกลูกหนึ่งอยู่ตรงโน้นเห็นไหม
ดู ดูนี่ เห็นไหมดอก เนี่ยกำลังติดอีกเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยสองลูก ดีนะ อันนี้ออร์แกนิกของแท้นะ ออร์แกนิกจริงๆคือไม่รดน้ำ <laughs> ปุ๋ยไม่ได้ใส่แล้วยังไม่รดน้ำอีกนะพี่นะพี่ปล่อยเลยแบบโมโหไง โมโหงึดไหลไม่ติดใช่ไหมไม่ติดก็ไม่ต้องติดฉันงึดแล้วปล่อยเลย ปล่อยที่พอมาดูอีกทีติดเต็มเลย <laughs> สงสัยต้องปล่อยให้มันออร์แกนิกแบบไม่รดน้ำนะมั้งเนี่ย เดี๋ยวจะมาเก็บลูกนี้เนาะเพราะว่ามันจะแก่แล้วเราต้องเก็บ ไม่เก็บเดี๋ยวก็จะแก่คาต้นเนาะทุกคน เพราะว่า พี่ไม่ชอบเอาพันธุ์หรอกเพราะว่าซื้อมา ไม่ถึงยูโรก็ได้มาไม่รู้กี่ต้น ซื้อที่เขาเพาะแล้วนะมาเขามาขายนะพี่ก็ซื้อมาปลูกแบบนี้นะ เนี่ย อืมนี่โอ้ลูกงามๆเลยทุกคน เห็นไหม ส่วนต้นนี้ก็ติดสองลูกนะลูกใหญ่ๆเลยเนี่ยลูกกำลังโต เนี่ย พอเราไม่สนใจมันติดเอา เดี๋ยวจะเล่นวิธีนี้แหละไม่สนใจมะเขือเทศเหมือนกันนะ อันนี้เป็นฟักทองนะ มะเขือเทศพี่ก็ คือมันไม่ติดลูกไงพี่เลยแบบอยากติดก็ติดไม่อยากติดก็ช่างมัน ลากออกมาไว้ข้างนอกมาเลย เพราะว่าปลูกใส่เข่งเนาะ เอาเก็บดอกเนาะ เก็บดอกมัน มันไม่ให้แบบ ลูกเราก็เก็บดอกมันไปกินเนาะ ทุกคน ดูดูมีแต่ดอกเลยตูมเต็มเลยเนี่ย เก็บมันให้หมดไม่เหลือ คอยดูสิ มันจะติดลูกไหม แต่ไอ้ลูกบวบเนี่ยญาติเขาก็เก็บไปบ้างแล้วนะแต่พี่ไม่ได้มาถ่ายเนาะ ไม่ได้เอากรรไกรมานะ มาตัดเลย เอายอดฟักทอง เก็บมันทั้งดอก ฟักทองและดอกบวบ ไม่ได้กิน ไม่ได้กินลูกก็กินยอดนี่แหละ ทำไมมันเหนียวจัง ร้อนมากทุกคน ร้อนตับแลบ เอ้ยนี่ได้ประมาณนี้อืม เป็นไงล่ะ ไม่ให้ลูกฉันจะกินยอดนะจ๊ะเธอ
อันนี้แตงกวาเนาะแตงกวาพี่แดงก็เลิกสนใจมันนะมันก็ติดดีนะทุกคนตอนเนี้ยแต่ต้นมันเริ่มตายแล้ว เห็นไหมติดเต็ม คือเลิกสนใจไงมันไม่ติดลูกใช่ไหมฉันก็ไม่สนใจไม่มารดน้ำไม่มาอะไรเนาะ เนี่ย มันก็เลยติดเห็นไหม ติดเต็มเลยทีนี้เห็นไหม อืม คือตอนแบบเราใส่ใจเขาอะนะเขาไม่ติดเลยนะ <laughs> พอพอเลิกใส่ใจก็บอกช่างหัวมันเถอะปล่อยปล่อยมันไป ไม่มารดน้ำด้วยนะปล่อยไว้นะ อันนี้ติดเต็มเลย แต่ก็เก็บไปแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายเนาะ จะไปกิน สองสามรอบแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายนะเนี่ยดูต้นเขาแต่ดอกตัวผู้ก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะอืม ก็ยังเยอะแต่ว่ามันก็ติดเยอะขึ้นนะติดเยอะขึ้นแต่ต้นมันก็ไล่ตายหมดแล้ว
อันนี้ความที่เราแค้นนะแค้นที่ว่ามันไม่ติดลูกอ่ะ พี่แดงก็เลยซื้อต้นใหม่มา <laughs> เนี่ยไอ้บวบฝรั่งเนี่ย พี่แดงก็เลยซื้อต้นใหม่มาสองต้นนะ เนี่ยแก้แค้นไงพอดี พี่แดงไม่ได้ขึ้นมาหลายวันไม่รู้ว่ามันติดลูกเนาะก็เลยซื้อมาพอไปเดินไปดูแล้วติดลูกเต็มเลย <laughs> เนี่ยซื้อมาสองต้น นี่อีกต้นหนึ่ง แค้นไงแค้นที่มัน ทำไมมันไม่ติดลูกทำไมมันมีแต่เน่าก็เลยเปลี่ยนที่ปลูกเนาะ เห็นไหมพอพี่มาปลูกตรงนี้ตรงนั้นก็ติดลูกเต็มเลย นี่สวนบนเขาเนาะที่พี่แดงบอกว่าพี่แดงไม่ได้ทำอะไรเนาะตอนนี้ก็เริ่มดูสิ เนี่ยผักโขมนะเนี่ยต้นงามๆเลยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย กินได้นะนี่เหมือนบ้านเราเลยเนี่ย โอ้ยขึ้นเต็มเลยงามๆด้วยเห็นไหม อันนี้หอมนะ ปลูก ปลูกหอมใหม่เนาะปลูกปลูกอีกรอบเนาะ แต่ก็นู่นแหละประมาณมกราคมพานู่นแหละถึงจะได้กินหัวเนาะ อันนี้ก็ปลูกทิ้งไว้เนาะ ส่วนอันนี้ก็ ให้ดูอันนี้ก็เป็นบรอกโคลีนะบรอกโคลีแล้วก็กะหล่ำนะ กองทัพหนอนแบบโอ้โหยกกันมาแบบ โอ้โหดู เนี่ย ให้ดูหนอน เฮ้ยเห็นไหมนี่ หนอนตัวอวบๆเลย หนอนยกกันมาเป็นกองทัพเลยทุกคน อู้ดูดู พี่แดงไม่ได้ฉีดอะไรนะไม่ได้พ่นไม่ได้อะไรนะ เดี๋ยวมันก็หายเองนะทุกคนพอเข้าหน้าหนาวเดี๋ยวเขาก็ไปเองหนอนอ่ะอืม เขาก็จะแบบ อันนี้ตอนนี้เขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยคือแบบ ไม่ไหวหรอกถ้าเราจะกำจัดน่ะมันเยอะ เพราะว่าพี่แดงไม่ได้มาทุกวันดู อันนี้แหละที่แบบ ปลอดสารของจริง ปลอดสารของแท้นะอันนี้ อันนี้อยู่ใกล้กรงหมาเนาะเลี้ยงหมาอยู่กรงอยู่นู่น นี่ อันนี้เป๋ว เดี๋ยวให้ทุกคนดูนี่ ดูเอา คือจะมาลายคักแทะ ใครจะมาขยันแกะออกเนี่ยเยอะเลย ก็จะประมาณนี้ทุกคน
พี่แดงก็จะเก็บ ประมาณนี้เนาะ เก็บไอ้บวบฝรั่งนะบวบฝรั่งเหมือนจะแก่แล้วเนาะเพราะว่าพี่แดงไม่ค่อยได้ขึ้นมานะเป็นสองอาทิตย์แล้วมั้งที่พี่แดงไม่ขึ้นมา คือแบบไม่สนใจไงไม่สนใจก็เลยแบบปล่อยทิ้งปล่อยขว้างไง ขึ้นมาเนี่ยก็ประมาณนี้ติดติดลูกเต็มแล้วเหลืออีกเยอะเลย อืม ก็จะประมาณนี้เนาะ คือเราสนใจมันมากไม่ได้นะ <laughs> สนใจแบบเราใส่ใจมากพี่แดงทำอะไรพี่แดงจะใส่ใจมากเนาะเวลาปลูกผักปลูกอะไรนะคอยรดน้ำพรวนดินหาปุ๋ยอะไรที่ว่าโอเคแบบอะไรมาใส่เนาะใบไม้ใบหญ้าอะไรปุ๋ยมงปุ๋ยหมักอะไรเงี้ยก็เอามาใส่นะแต่ว่าผลก็คือเขางามอย่างเดียวเนาะเขางามอย่างเดียวแล้วเขาไม่ไม่ออกลูก ไม่ผลิลูกออกผลเนาะพี่เองก็เลยแบบเนี่ยอย่างไอ้ลูกเนี่ยแบบแบบโมโหมากเลยโมโหจนซื้อต้นใหม่มานะ ผลสุดท้ายมันก็ติดให้พี่นะ ดูสิติดเยอะด้วยนะตอนนี้กินยังไงทันเนี้ย นี่อันนี้ก็เอาไป ลวกจิ้มน้ำพริกเนาะ อันนี้ก็ แกงอ่อมเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะ เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้า